เต๋าทีวีพูลเผยแชทล่าสุดณวัฒน์โอดครวญทรมานให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจให้กับณวัฒน์ อิศรไกรศีลที่ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ในการอัปเดตอาการว่าน่าเป็นห่วงหลังเข้ารักษาโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าล่าสุดเต๋าทีวีพูลเผยแชทล่าสุดณวัฒน์โอดครวญทรมานให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากกรณีที่พิธีกรรายการโทรทัศน์และผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์รวมถึงประธานและผู้ก่อตั้งเวทีประกวดระดับนานาชาติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างณวัฒน์ อิศรไกรศีลได้ออกมาประกาศ เฟซบุ๊ก ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าโดยณวัฒน์ได้ประกาศโซเชียลว่าผมไม่สามารถสื่อสารในช่วงที่อนุญาตอัปเดตค่าตัวเลขต่างๆไม่ค่อยมีเชื้อบางส่วนลงปอดแล้วกำลังเปลี่ยนแผนการรักษามีให้ออกซิเจนตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทุกวันอยู่ช่วงเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ขอบคุณทุกกำลังใจครับและล่าสุดทางเพจของณวัฒน์ก็ได้อัปเดตอาการล่าสุดโดยได้ระบุข้อความว่าให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าสู่วันที่ แปด ห้ามขยับจากเตียงเชื้อเป็นเดลต้าที่แรงมากใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ฉีดวันละ สอง ชั่วโมงทางเส้นต่อเนื่องทุกวันในกรณีผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู และควบคู่กับการฉีดยาหน้าท้องให้เลือดไหลเวียนเพราะร่างกายต้องนิ่งและอีกหลายวิธีทางการแพทย์ยังอยู่ระหว่างการต่อสู้ครับขอบคุณทุกกำลังใจขออภัยที่ไม่ได้ติดต่อใครได้แค่มองเพดานทุกวันด้วยรักและเคารพมิตรภาพที่ดีของทุกคนขอบคุณจากหัวใจครับณวัฒน์ อีกทั้งงานนี้เต๋าทีวีพูลก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยแชทล่าสุดของณวัฒน์โอดครวญทรมานให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด วันแล้วห้ามขยับจากเตียงโดยเต๋าทีวีพูลได้โพสต์ระบุข้อความว่าล่าสุดณวัฒน์โอดครวญทรมานหนักมากนั่นเอง